อ่ะอันดับแรกเลยที่ทุกคนต้องซื้อ แล้วเชื่อว่าหลายเปอร์เซ็นต์ของคนคือซื้อมาแบบมาทดลองอ่ะ คือขวดนม
จุกนมกับขวดนม เริ่มจากอย่างนี้ก่อน เป็นสิ่งแรกที่พ่อแม่คิด ถึงแม้หมอจะบอกว่าให้กินจากเต้า ยังไงเราก็ต้องมี accessory เสียดายเงินมากบอกตรง คือเอเดนยังกินขวดของคิรินนะ จริงๆ เอเดนนี่โคตรน่าสงสารที่สุดแล้ว คือมันมันติดกันไง โหแบบไม่ไหวว่ะเอเดน จุกแม่งก็แพง <laughs> ไม่ไหวว่ะเอเดนเขาของพี่ลินแล้วกัน ในล่างก็ยังใช้อยู่ เอเดนใส่เตียง เรารู้แล้วเขาต้องตื่นมาทุกสองชั่วโมง
ชั่วโมง
มาดื่มนม ทำยังไงให้ลูกรู้ดี ฉันจะได้ไม่ต้องตื่นมาแบบเอานมป้อน ช่วงแรก ๆ เราทนหน่อย กินหนึ่ง ทิ้งไว้สอง แล้วต้องไม่ให้เขารู้นะว่าเราแบบย่องเข้าไปในห้องเปิดห้อง จับแขน ไปไว้มุมเดิมที่เตียง
แต่อันเนี้ยอันเนี้ย
ทุกวัน
ทำทุกวันหมายถึงว่าหกเดือน
ไม่ตอนตอนที่เขาแบบไอ้นี่ละ
หกเดือนขึ้นไปอ่ะ
หมุนตัวได้อะไรได้อย่างเงี้ย
ก็ทำแบบเนี้ยหยิบแขนเนี่ยเนี่ยสมมติอันนี้คือเอเดนใช่ไหมเรามันจะกินนมแล้วอ่ะ
เนี่ยทำหยิบเนี่ยทำว่าเนี่ย
ก็ทำอย่างเงี้ย แล้วก็เอามาจับขวดนม
ให้รู้ว่า
ให้ทำเป็น muscle memory นึกออกปะ
รู้ว่าตรงนั้นมีนมนะ
ให้มันจำเป็นท่าว่าอัตโนมัติอ่ะ
ตรงนี้มีนม ถ้าคุณตื่นนะคุณอยากกินนมอันนี้นมนมอยู่นี่
ตื่นปุ๊บมือ มันจะไปแบบนี้ พอตื่นปุ๊บอะมือมันจะขยับ มันจะอยู่ในตำแหน่งเดิม
ของเอลินคือแบบต้องดูด ของเอเดนแม่งเทไหลเลย